น โอ้เท่เกินต้านนะตัวนี้เอาเลยครับผมก็สวัสดีครับอยู่กับผม LEK RB นะฮะวันนี้ผมก็มาอยู่กันใน map Ben ten obby กันเลยนะฮะวันนี้พี่จอนจะมารีวิว Omnitrix นะผมอโมโจโรดานะอะไรอะไร อะไรวะเนี่ยเป็นอะไรก่อนเฮ้ยดีดอะไรขนาดนั้นนะนะครับผมก็จะมารีวิว Omnitrix ของ อะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ก็ไม่ได้ไม่แน่ใจแต่น่าจะอยู่ในภาค Omni เอ reboot นะใช่ไหมน่าจะใช่แหละฮะนี่เป็น Omni Mejorado นะผมอ่า Omni Mejorado นะเป็น Omnitrix ตัวนี้เลยนะนี่ดูดูดีดีไซน์ในในเกมนะครับนี่แล้วก็มีโลโก้ด้วยนะซึ่ง อ่าฮะก็ดูเท่ไปนะครับผม อ่าเรามาดูเอเลี่ยนในนี้กันดีกว่านะเริ่มที่ตัวแรกก็จะเป็น ตัวของ Cannonball อ่าฮะแล้วก็แปลงร่างไปเลย ตึ๊บนี่ตัว Cannonball เวลาเป็นวงกลมก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะโอ้โหสีอย่างเท่อะ เฮ้อตรงนี้ถ้าแบบถ้ามันเป็นหนามนูนๆขึ้นมามันจะเฟี้ยวมากเลยแต่ก็อย่างว่านะถ้ามันทำนูนขึ้นมามันก็จะแบบกลิ้งได้แบบไม่ไม่ smooth เท่าไหร่อ่ะเออเรามาดูร่างปกตินี่นะครับก็จะเป็น Cannonball ใส่เกราะเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยใครแปลงร่างเป็นเทราสปินอะ อย่างเกรียนเลยนะครับนี่ นะเป็น Cannonball ใส่เกราะซึ่งเนี่ยตรงตรงกลางเกราะมันจะเป็นน้ำหนามน้ำหนามเลยนะเออถ้าเป็นในการ์ตูนนะแต่ในนี้ก็แบนนะครับผม เออนะแต่ก็นะครับแค่นี้ก็เท่แล้วนะเออนี่เป็นวงกลมอะไรอย่างนี้เลยนะ อ่าไปดูตัวต่อไปกันเลยตัวต่อไปเนี่ยจะเป็น Diamond Head เลยนะนี่ Diamond Head นี่จะเหมือนนักรบสปาร์ตันเลยนะครับนี่ดูชุดดูชุดแล้วก่อนชุดเกราะคลุมท่อนบนนะอย่างเท่ท่อนล่างจะเป็นดั้งเดิมนะแบบดั้งเดิมข้างหลังจะมีแบบสีฟ้าพวกนี้ด้วยนะออร่าพลังอะไรของเขานะครับผมใครรู้ทราบข้อมูลก็บอกกันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะฮะอ่าอันนี้จะเป็นชุดเกราะนะผมซึ่งโอ้โหชุดเกราะ Diamond Head อย่างเท่นะครับนี่ดู Diamond Head ปกติแล้วผมใส่ชุดเกราะเป็นไงอย่างเฟี้ยวอะครับเออนะ นี่พลังก็ประมาณนี้มันก็ไม่ได้โชว์หรอกมันต้องเข้า obby นะครับ อ่ะเรามาดูตัวต่อไปกันตัวต่อไปก็จะเป็นเกมมาเทอร์ใส่เกราะนะครับซึ่ง <laughs> ไม่ค่อยอยากรีวิวมันไม่มีอะไรเท่าไหร่ <laughs> โอ้เดี๋ยวน้องน้องน้องเสียใจแย่เลยนะครับนี่เกราะของน้องจะเป็นเกราะเล็กๆนี่มีตรงไหล่หน่อยตรงตัวหน่อยนึง นอกนั้นจะเป็นพลังสีฟ้านะผมคุมคุมตัวไว้อ่าแต่ตรงหัวนี่ไม่มีอะไรคุมนะ นี่ก็ประมาณนี้เลยสำหรับเกมมาเทอร์นะครับเราไปดูตัวต่อไปก็จะเป็นสติงไฟ ซึ่งตัวสติงไฟเนี่ยจะกลายเป็นสีฟ้าไปเลยนะเออทำไมจมพื้นละเพื่อนนี่แล้วตรงหน้าจะเหมือนคุมเกาะหรือเกาะคุมทั้งหน้าเลยปะเนี่ย นะครับเอ้ยเผลอๆคุมทั้งตัวเลยเนี่ยเออเป็นสีฟ้าหมดเลยอะนะครับ เออเนี่ยมันก็ไม่เชิงคุมทั้งตัวแล้วจะมีส่วนที่เป็นตัวอยู่นี่ตัวสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยแล้วก็ตรงปีกนะครับ อ่าตรงมือเป็นเป็นเป็นพลังงานนะเอออย่างเท่นะครับ อ่านี่ก็สติงไฟนะผม เป็นตัวฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินประมาณนี้เรามาดูตัวต่อไปเป็นอัปเกรดนะครับผมซึ่งหมดเวลาสนุกแล้วสิ อ่ะเรารอบต่อไปนะครับ นี่มีเวลาหมดออมิทริกแบตหมดก็จะมีสีแดงๆด้วยนะเปลี่ยนสีด้วยนะฮะเออมันไม่ใช่แค่โลโก้ธรรมดาเด้อ อ่าแต่เสียดายมันไม่มีเวลาเนี่ยเวลากดไปมันจะมีขึ้นมาแต่นี่มันไม่ขึ้นนะก็น่าจะ ในการ์ตูนก็น่าจะไม่ขึ้นหรอมั้งโอ้ยร้อนร้อนร้อนเฮ้ยไป อัปเกรดนะผมนี่เรามาดูอัปเกรดนะตัวของอัปเกรดเนี่ยตรงตัวเนี่ยจะกลายเป็นสีฟ้าไปแล้วนะอ่าแล้วก็จะมีเกาะตรงแผงคอนะเหมือนตรงไหล่นะครับเชื่อมกับตรงคอกับตรงหน้าอกนะครับนี่ ประมาณนี้เลยนะ เอาอัปเกรดนี่จะกลายเป็นเป็นอัปเกรดของเบนยี่สิบสามไปแล้วนะครับตัวฟ้าๆเลยเออนะครับก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะเราไปดูตัวต่อไปนะผมตัวตัวแรดนะครับที่เป็น มันไม่มีชุดเกราะนะเออทำไมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่มันมันเอาแรดเปื้อนสีมาทำไมนะ <laughs> นะครับก็ประมาณนี้นะแรดนะเออก็เท่อยู่นะแรด นี่กระโดดกระโดดแรดเนี่ยอย่างเท่นะครับ ก็ทำมาก็ใช้นะฮะนี่ skin นะครับ ของไวมัสเป็นแรดนะเรามาดูฮิปบาร์ดีกว่าเท่เกินโอ้เท่เกินต้านนะตัวนี้มี jetpack อยู่ข้างหลังด้วยนะ คือเป็นฮิปบาร์ซึ่งโอ้โหตัวเอเลี่ยนตัวแรกที่เบนใช้นะมันก็ต้อง มันก็ต้องลูกลูกรัก จี เอ็ม กันหน่อยนี่พ่นไฟสีฟ้านะผมพลังสีฟ้านะ อย่างเท่นะอย่างสวยอะเออ นี่นะครับผมมี jetpack ด้วยชุดเกราะอย่างสวยคุมทั้งเท้าคุมทั้งมือคุมคุมทั้งไหล่นะครับทั้งหน้าอกนะมีข้างหลังอีกโหฮิบบาร์นี่มันลูกรักจริงโอ้ยเริ่มพ่นไฟแล้วร้อนไป ไม่เอาไฟสีฟ้าไป นะครับนี่ประมาณนี้เลยเท่จัดๆเลยนะครับสำหรับฮิบบาร์ อ่ะเราไปดูตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นตัวของ Accelerate นี่ Accelerate ใส่ชุดเกราะ วิ่งอย่างเร็วนะครับดูวูนวูนวูนเฮ้ย ไอไอตัวไอโพสท่ามันทำไมมันแข็งอย่างนี้ล่ะ ปกติมันไม่แข็งนะผมแต่ก็ช่างมันไม่เป็นไร นะครับนี่ตัวตัวมันตรงดิ่งเลยอ่ะมันไม่มันมันมี movement นะจริงๆอ่ะเออมันไม่ใช่อย่างนี้ดิ ใครมาวิ่งวนตามกันนะเฮ้ย นี่นะผมประมาณนี้เลยโอ้โห Accelerate ใส่ชุดเกราะนะ อ่าถึงมันจะอยู่ในเกมนี้แล้วดูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ก็เหอะนะครับแต่ก็เฟี้ยวนะสี speed ข้างหลังก็จะอ่อนลงด้วยนะฮะนี่สีอ่อนลงนะ แต่ก็เฟี้ยวเลยผมชอบสีประมาณนี้อยู่แล้วเราก็มาดูตัวต่อไปตัวสุดท้ายละนี่ก็เป็นโฟอาร์มสวมเกราะนะครับแขนท่อนแขนข้างบนเนี่ยจะเป็นอ้าว หมดเวลาสนุกอีกแล้วสินะครับรีวิวได้แป๊บๆหมดเวลาแกะนี่ขึ้นมาอยู่บนรถปู่เลยขึ้นต้นไม้เลยดีกว่านี่เอ้าต้นต้นไม้ขึ้นไม่ได้ นะครับเซ็งเลยถ้าขึ้นต้นไม้ได้นี่เฟี้ยวเลยนะเฮ้ยแต่ขึ้นน่าจะขึ้นตรงนี้ต้องต้องขึ้นตรง ที่เป็นไม้นะครับอ่านี่นี่ เรามายืนบนนี้เลยเลยแล้วก็แปลงกันโฟอาร์มนะผมก็โดดไปเลย ปุ๊บนี่โหมาอยู่บนนี้แล้วนี่นะผมสำหรับโฟอาร์มก็จะมีเกาะตรงหัวนี่ต้องเป็นน่าจะเป็นเกาะทั้งหัวเลยมั้ยเนี่ย คุมทั้งหน้าเลยนะผมเป็นหน้าเทาเลยโฟอาร์มหน้าเทา <laughs> หน้าหน้าตลกอ่ะเออนะครับแต่ก็เท่นะเกาะนี่มีตรงไหล่นะครับแล้วก็ตรงหน้าอกนะตรงแขนสองข้างข้างบนเนี่ยมันจะกลายเป็นสีฟ้าไปแล้วนะผมมีแต่สองข้างข้างล่างนะที่เป็นสีแดง ซึ่งก็ค่อนข้างเท่มั้งนะ นะครับก็ก็เพื่อนๆว่าเท่และเท่ไม่เท่ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมคะแนนสิบเนี่ย skin หนึ่งเต็มสิบเนี่ยให้คะแนนกันเท่าไหร่นะสำหรับ skin ออมิทิกอันนี้นะก็คอมเมนต์ไว้ได้ส่วนคลิปนี้นะผมก็ ผมให้คะแนน skin นี้นะครับสัก แต่เอาเต็มสิบนะ โอ้โหฮิปบาร์นี่คะแนนลำริ้วเลยก็มีตัวแบกเลยนะฮิปบาร์เนี่ยเออถ้ารวมทั้งหมดผมก็ให้เฉลี่ยอยู่ที่แปดนะครับผมแปดเต็มสิบนะ อ่ามันเท่เพราะฮิปบาร์เลยนะจริงๆก็ตัวอื่นก็มีเกาะนะครับผมยกเว้นแรดเนี่ย นะผักคะแนนแรดนะไม่ใส่เกาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้นะมารีวิวออมิทริกเอามาจอระเบิดโหอะไรเพ่อะไรนั่นนะ <laughs> นะครับก็ประมาณนี้ไว้เจอคลิปต่อไปจะมารีวิวเกมพาร์ทออมิทริกอันไหนก็รอชมกันได้นะครับผมไปแล้วจ้า